นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอ่างทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามสถานการณ์น้ำ มอบถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางตอนบน พร้อมรับฟังปัญหา ให้กำลังใจพี่น้องประชาชน และสั่งการให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกัน ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยนายอนุทินชาญวีรกูลได้เดินทางไปยังโรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เพื่อรับฟังการรายงานสถานการณ์อุทกภัย และมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เดินทางต่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ วัดบันไดช้าง อำเภอเสนา และวัดท่าดินแดง อำเภอผักไห่ เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำ รับฟังปัญหาและมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมค่ะ การลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ เป็นภารกิจเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของภาคกลาง โดยนายกรัฐมนตรีกำชับทุกหน่วยงานให้เร่งดูแลผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง พร้อมให้การช่วยเหลือและฟื้นฟูประชาชน สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้โดยตามปกติโดยเร็วค่ะ